สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสำหรับคลิปนี้นะ เราก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ที่ เราเนี่ย ได้เห็นของจริงมาแล้ว อ่ะก็คือว่าในหัวข้อผู้ประกอบการทำงานแทบตายเงินหายไปไหนหมด อ่าผู้ประกอบการหลายๆคนนะคะ ก็อาจจะเจอปัญหานี้นะคะ เอ่อมัวแต่ทำงานหารายได้เข้าบริษัท แต่ลืมดูในส่วนอื่นๆไปแล้วก็ รู้สึกว่ายังบกพร่องในเรื่องต่างๆ แล้วก็ยังไม่ได้แบบ คือเอาง่ายๆว่าเขามีหน้าที่แค่ผู้ประกอบการมีหน้าที่แค่แบบ เสนอขายงานได้งานได้รายได้แค่นั้นจบ แล้วก็เอามา จัดสรรค่าใช้จ่ายหนี้สินต่างๆนะคะ ซึ่ง ปัญหาที่เราเจอนะ อย่างแรกเลยนะทุกคนก็คือ ในเรื่องของ หนี้สิน อืม หนี้สิน มันก็จะอยู่อยู่ถ้าเกิดว่าพูดในทางของบัญชีอ่ะมันก็คืออยู่ในหมวดหนี้สินใช่ไหม แล้วก็ในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ในหมวดห้าในทางบัญชี หนี้สินจะอยู่ในหมวดสอง หมวดหนึ่งคือสินทรัพย์ หมวดสองหนี้สิน หมวดสามทุน หมวดสี่รายได้ หมวดห้าค่าใช้จ่าย แต่ว่าเราจะมาพูดถึงสองส่วนนี้ เพราะสองส่วนนี้มันสัมพันธ์กัน ค่าใช้จ่ายจะออกไปเป็นหนี้สินที่เราจะต้องจ่ายก็ได้ เรามาพูดถึงในเรื่องของเกี่ยวกับผู้ประกอบการเนาะโดยรวมก่อน ไม่เอาทางด้านบัญชีนะ ก็คือว่า ทำงานมาแล้วมีรายได้แล้ว แต่ไม่สามารถรักษาเงินเอาไว้ได้ เพราะว่ามันไปออกกับ หนี้สินที่เราไปกู้ไว้ แล้วก็ค่าใช้จ่าย ตัวสำคัญที่เป็นแลนด์มาร์คตรงนี้เลยก็คือตัวของหนี้สิน ให้ผู้ประกอบการเนี่ยนะคะ ไปเช็คเลยว่าเราก่อหนี้สินเอาไว้ทั้งหมดกี่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ list ออกมา บางครั้งเราอาจจะไปกู้มาหลายเจ้า ถูกไหม อาจจะกู้ สมมุติพ่อแม่ เอาที่ ที่ดิน ที่มีบ้านไป ไปกู้มา เออ จาก พวก อ่า สมมุติสหกรณ์นะคะ สหกรณ์แถวบ้าน หรือว่าไปกู้มาจาก กู้ยืมมาจากธนาคารที่เป็นธนาคาร เชิงพาณิชย์ ที่เรารู้จักกันดีพวก เอส ซี บี กรุงศรีกรุงไทย ธนาชาตินู่นนี่นั่นที่เขามีอยู่ตามปกตินะคะ นู่นนี่นั่นก็ว่าไปจากสถาบันการเงินต่างๆ แล้วก็ จุดเริ่มต้นนะคะ ก็คือเริ่มแรกเลยที่เราอยากจะให้ผู้ประกอบการเนี่ยไปเช็คเลยว่า ณ ตอนนี้ กิจการของคุณน่ะ มีหนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ เบื้องต้นนะ มีหนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วก็ไปดูเลยว่า ทั้งหมดเนี่ย ดอกเบี้ย เท่าไหร่ ดอกเบี้ยของแต่ละที่มันเท่าไหร่ อืม สมมติอาจจะไปยืมพ่อแม่ พ่อแม่อาจจะไม่คิดดอกเบี้ย แต่แบบ เออ ก็แบบ ช่วย support ในเรื่องนู่นนี่นั่น อ่า อาจจะ อาจจะไม่เยอะ หรือว่าเราไปกู้นะคะ ดอกเบี้ยจากสถาบันการเงิน สหกรณ์จากธนาคารพวกเนี้ย ดอกเบี้ยมันอาจจะสูง แต่เพื่อนๆ อันนี้เป็นตัวเลขสมมุตินะ สมมุติไปกู้จากสหกรณ์ดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ไปกู้ธนาคารไทยพาณิชย์ อ่ะ ดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อ่ะ สมมุติไปนะ สถาบันการเงิน สมมุติว่า สถาบันการเงิน สถาบันการเงินอื่นๆ สมมุติ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อันนี้เป็นตัวเลขสมมุตินะ แล้วเพื่อนๆก็ไปดูค่ะ checklist ก่อนเลย ว่า สถาบันการเงินที่เราไปกู้มาเนี่ย ตัวไหน รายการไหนที่ มีราย รายการที่เราต้องจ่ายค่าดอกเบี้ยสูงที่สุด อ่ะ ให้เรารีบ ไปโปะ ถ้าเป็นไปได้นะ ก็รีบไปชำระตัวที่ดอกเบี้ยสูงที่สุดก่อน อย่างเช่นเนี่ยไปกู้จากสถาบันการเงินเราก็เอาไปชำระ ลำดับต่อไปพอตัวนี้หมด ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ที่เหลือตัวเนี้ยเราอาจจะไปขอผ่อนผันกับธนาคาร เราอาจจะเข้าไปคุยหรือว่าอะไรต่างๆ มันมีวิธีการค่ะ แล้วเราอะไปชำระหนี้ตัวที่มันเป็นดอกเบี้ยตัวที่สูงสุดอะก่อนทุกคน เพราะว่า อัตราดอกเบี้ยมันจะผันแปรไปตามระยะเวลาที่เรากู้ ยิ่งเรากู้นานเราก็ยิ่งต้องเสียดอกเยอะ และนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ ทำไมผู้ประกอบการทำงานแทบตายเงินหายไปไหนหมด ไม่เอาไปจ่ายดอกเบี้ยหมดค่ะ ผ่อนนู่นผ่อนนี่ ค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นอีกค่ะ อ่า เราก็ต้องแบบ ต้องมาดูแล้วก็ต้องมาบริหารตรงนี้นะคะ ก็คือดอกเบี้ยถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งที่ผู้ประกอบการนะคะ ต้องใส่ใจ ไม่ใช่คิดแค่ว่าเราได้เงินมาแล้ว แล้วเราอะรู้สึกว่า โอ้ นี่มันคือผลงานแล้วก็ความสามารถของฉัน ฉันจะ รู้สึกว่าตัวเอง proud ขึ้นมา อันนี้มันเป็นความทางความรู้สึกนะคะ แต่ทางด้านการเงินมันไม่ใช่ค่ะ มันไม่ใช่ เราต้องมาดูความเป็นจริงตรงนี้ เมื่อคุณค่อยๆชำระหนี้ไปได้แล้ว สุดท้ายอ่ะ สุดท้ายผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงรู้ไหมคะ กระแส กระแสเงินสดของผู้ประกอบการนะคะ ก็จะ เริ่มค่อยๆเริ่มจากติดลบ ไปเป็นศูนย์ แล้วก็ ไปเป็นบวก หนึ่งบวกสองบวกสาม ซึ่งมันก็ใช้ระยะเวลา แล้วแต่ว่าท่านผู้ประกอบการเนี่ยจะบริหารจัดการหนี้สินตรงนี้ยังไง เพราะว่ารูปแบบที่มันจะออกมาในอนาคตนะคะ กระแสเงินสดของ เพื่อนๆก็จะ เพิ่มขึ้นจนเป็นบวกจากที่ติดลบ เพราะเราไปกู้ กู้หนี้มาถูกไหม เราติดลบ เราจะต้องหาเงินหารายได้มาบริหารค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่น แล้วก็ไปใช้หนี้ จน ระยะเวลามันผ่านไปมันก็จะไม่มีหนี้ พอไม่มีหนี้เสร็จแล้ว คุณก็จะมีความสามารถในการทำให้กระแสเงินสดของคุณเป็นบวกได้ และนี่แหละค่ะก็จะเป็นความ มั่งคั่งที่จะเกิดขึ้นกับธุรกิจของคุณ หรือว่า กิจการของคุณนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะคะ ของ ความที่ผู้ประกอบการเนี่ยต้องหันมาใส่ใจในเรื่องของตรงนี้ อย่าลืมนะคะ หาเงินมาได้แล้วเราก็ต้องใช้ให้เป็น แล้วก็รู้จักที่จะบริหารจัดการส่วนต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลดีๆนะคะ ที่เราพบเห็นมาแล้วเราเจอมา อันนี้สามารถเอาไปปรับใช้กับส่วนบุคคลได้ด้วยนะ เพราะว่าเราก็ เคยเจอปัญหานี้เหมือนกัน คือเราอะมีหนี้ มีหนี้ก็คืออยากจะขอแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะ ก็จะเป็นหนี้ จากการที่เราซื้อรถ อืม เป็นรถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็เป็นหนี้กยศ เป็นหนี้กยศนี่ก็เพราะว่าเราจะต้องเรียน แล้วก็ที่บ้านไม่ได้ส่ง เราก็เลยกู้เงินเรียน หนี้รถก็คือ ไปซื้อมอเตอร์ไซค์มา แล้วก็เออมันช่วยให้เรา ลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทาง แล้วก็ถ้าเกิดว่า และที่สำคัญเนี่ย รถเนี้ย มันจะมีมีวิธีการที่แบบว่าพี่เราอะซื้อเงินสดให้ก่อน แล้วก็พอเงินซื้อเงินสดให้เราก่อน เราก็ผ่อนเงินเนี้ย ให้กับพี่เรา อืม มันจะได้ลดอัตราดอกเบี้ยของเราไปไง เออ มันก็เป็นข้อดี แล้วก็สุดท้ายนะ เราก็มา checklist ว่า เอ้ย เรามีหนี้สินอะไรบ้างวะ แล้วมีค่าใช้จ่ายอะไรที่เราจะต้องจัดการบ้าง ก็เลยปรากฏว่า เราก็ได้ผ่อน แต่ว่าข้อตรงนี้เราอะอยากตัด เราอะใช้วิธีเทคนิคก็คือเราตัดตัวหนี้ที่เป็น หนี้รถก่อน อืม หนี้รถเราไปปิดหนี้รถหมด ก็มีความสบายใจไปอย่างหนึ่ง แล้วก็ ยังเป็นหนี้กยศซึ่งหนี้กยศเนี่ย ไม่ได้ทำผ่อนผันอะไรนะ แต่ก็มีการจ่ายชำระทุกเดือน แล้วก็ไม่ทางสถาบันกยศเขาก็แบบไม่ได้ทวงเงินมา ไม่ได้มีหนังสืออะไรมา เพราะว่าเราอะทำจ่ายไปให้กับทางกยกยศเนี่ยทุกๆเดือนเลย อันนี้ก็จะเป็นผลดีกับเรา เราก็จะกลายเป็นลูกหนี้ที่ดี <laughs> ประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็แบบอยากจะมาแชร์เนาะ เผื่อว่าจะเป็น สิ่งดีๆ เป็น เออ สิ่งที่ผู้ประกอบการควรรู้แล้วก็คนที่ เป็นวัยรุ่นนะคะ ที่อยากจะ เอ่อ เป็นนายตัวเอง อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ก็อยากให้ศึกษาตรงนี้ดูให้ดีนะ ถ้าเกิดว่าเริ่มทำ เริ่มต้นทำธุรกิจจากน้อยๆก่อน แล้วก็ค่อยต่อยอดไปอ่ะ ได้มันก็จะดีเนาะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมีหนี้สินนี่ไง แต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆอ่ะ เออ ไม่มีจริงๆแล้ว การลงทุนมันก็ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ ก็อยากจะให้ลองพิจารณาดูอัตราดอกเบี้ย แล้วก็เปรียบเทียบ จากที่ต่างๆ จากสถาบันการเงินต่างๆ พอเปรียบเทียบเสร็จแล้วอ่ะ พอดูแล้วว่าเออตัวไหนที่มันแบบ กู้แล้วดอกเบี้ยต่ำๆอ่ะก็ให้กู้จากที่นั่นก่อน แต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องแบบต้องไปเปรียบเทียบดูให้ละเอียดให้ดีก่อน ก็จะเป็นการติดกระดุมเม็ดแรก แล้วก็เป็นการเริ่มต้นทำธุรกิจที่ดีนะคะ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ